โยมสำราญนะ
ค่ะ ค่ะกราบขอโอกาสค่ะเจริญธรรมพี่น้องทุกคนค่ะ
สำราญ
ก็ สำหรับงานบบบปีนี้นะคะงานฟ้าเพื่อดินฟ้าอะไรนะเพื่อฟ้าดินปีนี้นะคะ
เพื่อฟ้าดิน
ก็ได้มีโอกาส ไปช่วยงานคือคือได้ไปช่วยงาน สวนท่านฝนธรรมสวนพี่สงัดแล้วก็
ส่วนต้านโควิดนะ
พรดินค่ะ
ส่วนส่วนต้านโควิดส่วนท่านผล
อ่าสวนสวนต้านโควิดแล้วก็ได้กวาดใบไม้ที่ศาลาค่ะก็รู้สึกว่าประทับใจมากที่พวกเรามีความสามัคคีกัน
เอ่อ
แล้วก็ทำงานก็รู้สึกว่าอบอุ่นมากค่ะ งานก็เสร็จเร็วยิ่งกวาดใบไม้นี่ประทับใจมากเลยเพราะได้งานเยอะ <laughs> ประทับใจอาจารย์ภูบุญแล้วก็เพิ่มทรัพย์ค่ะรู้สึกว่าทำงานได้ว่องไวมากคล่องแคล่วว่องไวมากเลยค่ะ
โยมเพิ่มทรัพย์
ก็ได้งานเยอะการทำเกษตรอะไรอย่างนี้ก็ มันห่างเหินมาหลายปีแล้วนะคะเมื่อก่อนที่อยู่วัดใหม่ๆก็ได้ไปทำสวนตรง ตะเกียวเนาะ ไปปลูกผลไม้ต้อง จดเอาไว้น่ะสี่สิบห้าสิบต้นมีส้มโอมี หลายๆอย่างที่ผลผลไม้น่ะก็ขอแค่นี้
สาธุนะนี่คนที่อยู่มรสนะอยู่ลานมังสวิรัติมาทำสวนก็ถือว่าใช้ได้นะ อ่าเอาต่อไปโยมน้อย
การท่านสมณะค่ะ
อ่าสาธุ
เจริญธรรมพี่น้องทุกคนค่ะ คือมางานเพื่อฟ้าดินครั้งนี้ ครั้งแรกก็คุยกันกับอาจารย์เรานี่ว่าเราก็ไปร่วมๆเขาไปอย่างนั้นแหละ เพื่อมันเรามาร่วมงานกันครั้งแรกๆนะคะ คุยกันทีนี้พอพอวันปฐมนิเทศก็มาดู ก็คุยกันว่าจะมีคนไปหรือเปล่า ก็คุยกันกับอาจารย์เรานี่ก็เลยมา ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่หรอก จะมีคนไหมเนี่ย ก็เลยมากันก็เลยไม่ค่อยมี กำลังใจเท่าไหร่วันปฐมนิเทศนะคะ นี่พอพอวันงานที่เรา รวมพลังกันอะไรเงี้ยค่ะเข้าฐานงานที่ไปรวมพลังกันเนี่ยมันทำให้เห็นพลังมวลหมู่ที่สามัคคีกันนะคะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือมันทำให้เรามีพลัง แล้วก็ ฟังพ่อครูนี่ก็พอจะได้ ได้คำธรรมะที่เอามาสอนตัวเองบ้างค่ะคือ ฟังธรรมเนี่ยตอนฟังธรรมนี่พยายามมาให้มันได้ ให้ให้ได้ทุก ทุกครั้งที่ท่านพ่อครูเทศน์ค่ะมันจะฟัง มันไม่ได้ทุกประโยคทุกคำนะคะแต่มันพอจะเข้าใจมั่งแล้วก็ เอามา พัฒนาตัวเองอะค่ะฟังเข้าใจแล้วก็เอามาพัฒนาตัวเอง มันทำให้เราก็ ฟังเข้าใจมั่ง แล้วก็เอามาพัฒนาจิตตัวเองจิตวิญญาณตัวเองอะเวลาทำอะไรเราก็จะทำด้วยใจอะค่ะ ตั้งใจทำแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเนี่ยค่ะคือแล้วงานมันก็จะได้เท่าไหร่เราก็ไม่คาดหวังก็จะทำให้เราสบายใจแล้วก็ทำด้วยความเต็มใจนะเวลาเราทำงานออกมา แล้วอย่างเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะทำแบบถ้ายังไม่ได้ฟังธรรมะนี่ค่ะก็จะทำแบบขอไปทีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะพอเราทำเต็มที่แล้วก็ เราก็จะมีความสุขที่เรางานเราออกมาดีมีหมู่มีมวลเนี่ยค่ะ จะทำให้เรามีพลังงาน
อยู่อยู่บ้านก็ทำสวนกันใช่ไหม
ก็ทำทำค่ะ
ทำคนเดียว
ค่ะทำคนเดียว
ตอนนี้มาทำเยอะๆรู้สึกไงบ้าง
มันเพลิดเพลินค่ะมีหมู่มีกลุ่มแล้วก็มีพลังงานช่วยกันดีค่ะ งานก็จะออกมาได้ไวแล้วก็ไม่เหนื่อยมากค่ะการทำเป็นมวลเป็นหมู่เนี่ยค่ะ
สามัคสามัคคีคือพลังเนาะ
ใช่ค่ะ มีความสุข ไม่ต้องหาเงินเหมือนคนข้างนอกที่เขาโลภโลภกันนะคะ มีความสุขที่เราได้มาจนระดับหนึ่งค่ะ
ทำงานหาเงินหรือทำงานฟรีอ่ะอันไหนดีกว่ากันรู้สึกความรู้สึกอ่ะ
มาจนนี่ค่ะดี
มาจนดีกว่าเนาะทำงานฟรีดีกว่าเนาะ
ค่ะเรา ค่ะเราไม่ต้องคาดหวังว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเราทำเพียรไปพอเราเหนื่อยเราก็พักอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้ มีความสุขกับงานที่เราได้ทำค่ะ
ดีแล้วนะเพราะท่านบอกว่าเหนื่อยก็พักไม่เหนื่อยก็เพียรจึงจะข้ามโอฆาสงสารได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ทำพ้นความทุกข์ทั้งหลายได้นะโมทนานะคุณน้อยเนาะ สำราญ
ขอนมัสการท่านสมณะค่ะ
รู้สึกไงบ้าง
ขอเจริญธรรมพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ฉันก็ ดิฉันก็ดีใจมากที่ทุกคนไปช่วย แต่ก็ไม่ได้ติดตามไปช่วย จู่ๆก็ปวดหลังอย่างมาก ก็ ก็ดีใจที่ได้มาอยู่วัดที่ได้มาเสียสละ ก็ได้ทำงาน ได้ทำงานฟรีก็ได้คิดว่าอยู่บ้านก็ อยู่กับลูกก็ รอความตายไปเฉยๆ ก็มาเสียสละ สะสมแรงกายวันละเล็กวันละน้อยไปดีกว่ารอความตายอยู่ที่บ้าน ก็คิดแค่นี้ก็คิดว่า ก็ธรรมะอะไรก็ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ก็คิดว่าทำไปทุกอย่างที่ไม่ใช่ของเรา นั่นแหละคือของเรา
ถูกต้องแล้วล่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างคือของเรานั่นแหละ มันไม่ใช่ของเรา
เออ
คิดแค่นี้ค่ะ
ลึกซึ้งนะเนี่ย อ่าถือว่าโยมเจียมเนี่ยอยู่บ้านก็ตายตายฟรีตาย ตายเน่าเข้าโลงไม่มีประโยชน์ก่อนที่จะตายเรามาทำประโยชน์ให้กับโลกดีกว่าเนาะเออสาธุนะอ่าเอาต่อไป
กราบขอโอกาสค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ท่านถามก็ได้นะคะ
มาร่วมงานเนี่ยววบเพื่อฟ้าดินเนี่ยรู้สึกไงบ้างเนาะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ แบบมันเป็นพลังรวม ตั้งแต่วันแรกที่วันที่สามสิบตอนเย็นน่ะ ดิฉันเห็นในศาลาเต็มพรึบเลย แบบโอ้มันมันมีพลังอย่างบอกไม่ถูกค่ะท่าน
ใช่
แล้วก็ตั้งแต่เคยทำวัดตอนเย็นมาไม่ค่อยมีคนเยอะขนาดนี้ พอพอมีบอบอบอแล้วยังรู้สึกว่าขอบคุณโควิดรอบสองนะคะ สีมาเรารวมพลังได้ดีมากเลยค่ะ ช่วงนี้ แล้วก็มีหลายๆคน มามาร่วมเนี่ยคือศาสนาคือพลังรวมของสังคมมันใช่จริงๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมาก พอดีไม่ไม่มีเวลาไปร่วมกิจกรรมกับพี่น้อง ที่เข้าสวนเข้าอะไรนะคะ เพราะว่าอยู่โรงครัว
เป็นฝ่ายประสานงาน
ค่ะ ค่ะ
โรงครัวเนาะ
ก็ก็เลยแบบก็พอเป็นไปอยู่ค่ะ
ถ้าเห็นพี่น้องมาลงทะเบียนมาช่วยงานเยอะขนาดนี้
ค่ะ
เราเราคิด คิดรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเอ่อเห็นแต่ละคนนี่เอาภาระรับผิดชอบดีจังเลยค่ะ แบบไม่ต้องบอกกัน อย่างน้องนิดประทีปทำก็เอาภาระเรื่องแบบ เอ่อลงทะเบียนอะไรพวกเนี้ย แล้วก็เห็นคุณยาย คุณยายเข็มนี่มาประจำเลย แล้วก็มาฟังธรรม เอ่อแล้วก็อาจารย์เฉลียว คือรอบนอกอย่างดาบต้อยอะไรพวกเนี้ยค่ะ อาอาอาอนุภาพครูศิลป์
อ่า
แบบเห็นพวกเรามาแล้ว แล้วก็ช่วงช่วงสอบนะคะท่าน มันมีความรู้สึกว่า มันเป็นบรรยากาศดีมากเลยอะปกติที่ไปสอบที่บ้านราชมันจะรู้สึกตื่นเต้น ตื่นเต้นแล้วก็เครียดโอ้ยอยู่นี่แล้วมันสบายสบายยังไงบอกไม่ถูกแล้วอะ
อันนี้บ้านเราไง
ค่ะมันบ้านเราเองแล้วมันรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่แบบดีมากเลย แล้วก็ อย่างครูแดงอย่างเงี้ย เห็นครูแดงมาศาลาเราดีใจมากเลย แล้วก็ไปร่วมกิจกรรม บางกิจกรรมเราก็ไปร่วมไม่ได้ เห็นครูแดงไป เห็นใครต่อใครไป มันเป็นพลังรวมเห็นลูกกล้า
ครูแดงมาไม่ซิ่มกันครูแดงไปโหไป
โอ้
ถือ ถือจอบทำงานเก่งเนาะ
ตลอดเลยค่ะ ใช่แบบ แล้วก็ลูกกล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาสอบมาอะไรก็ดีใจอะค่ะ
อ่าใช่ใช่ อ่า
พวกเราแบบเออเป็นนิมิตหมายดีอะค่ะ
อ่าดีนะแล้วนี่หมายใหม่สีมาโศก
แล้วก็ การนิมิตหมายสีมาดีเลยอะค่ะ
จะได้เกิดอะไรดีๆเนาะ
ค่ะ เลยมีความรู้สึกว่าไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปสรุปมีใจ <laughs> แล้วเพื่อ พอท่านเทศเมื่อเช้าเนี่ย ที่บอกว่า คนอะไรนะคะสโลกธรรมอะโดนมากเลย คนไม่ทำอะไรอะไม่ต่าง
คนไม่ คนไม่ทำงาน
ไม่ต่างจากเดรัจฉานอะ
คือ คือเด
คือเดรัจฉาน
ก็เดรัจฉานธรรมดาเนี่ยโศกทำใหม่นั่น
นั่นแหละแบบเออมันโดนใจเหมือนกันนะคะ แบบดีมากเลยค่ะ แล้วก็ที่พ่อท่านอธิบาย เอ่อเรื่องสิบเก้าข้ออ่ะ
อืมใช่
แล้วก็ชอบตรงที่บอกว่าข้อหนึ่งที่บอกว่าต้องมีทุนพอสมควรแล้วทุนเนี่ยไม่ใช่ทุนทุนนิยมสามานไม่ใช่ทุนของสามานนะอะไรเงี้ยนี่แหละคือเรื่องของบุญนิยมตรงๆอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะเอาแค่นี้ก่อนค่ะท่าน
สาธุนะเออ คนต้องทำงานนะถ้าไม่ทำงานก็ได้ได้ฉันธรรมดาสรุปธรรมเมื่อเช้านี้เพราะท่านประทับใจนะ สาธุ
เจริญธรรมพี่น้องทุกๆท่านค่ะ
อ่ารู้สึกไงบ้าง ที่มา ร่วมงานพอฟอดอเนี่ยนะจากที่อยู่ร้านไปแม่ค้า ขนมเทียน มาถือจอบถือเสียมรู้สึกไงบ้าง
ในความรู้สึกในงานนะคะ ก็รู้สึกว่าทุกปีพวกเราก็เดินทางไปที่บ้านลาดทุกปีค่ะแต่พอมาปีนี้ก็ ก็มี <laughs> เจ้าโควิดมาช่วยค่ะก็เลย <laughs> ก็เลยเห็นว่าโอ้โห สีมาอโศกไม่ค่อยได้จัดงาน แต่พอมาจัดงาน ตอนแรกดิฉันก็คิดว่าเอ๊ะท่านคิดยังไงเนาะจะจัดงาน <laughs> คนก็ไม่ค่อยมี <laughs> ใจวิววิวนะ
เราก็ไม่คิดว่าคิดไม่ถึงว่าจะออกขนาดนี้นะ
มี ค่ะ
ไม่คิดว่าคนจะออกจากพวกมาขนาดนี้ก็ประทับใจ
แต่ตอนแรกก็คิดว่าโอ้พวกเราก็มีแต่ผู้อายุยาว มันจะเป็นไปได้หรือฉันก็คิดอยู่นะ <laughs> แต่ ก็พอดีพอตอนเย็นก็เห็น เห็นพี่น้องมาเยอะมากเลยค่ะก็โหรู้สึกประทับใจวันนั้นประทับใจมากเลยค่ะ โอ้แล้วก็ดีใจว่าโอ้ จัดที่วัดเราก็ดีพวกเราจะได้ออกจากภพ ก็ได้มา คนที่ไม่เคย คนที่ไม่เคยสอบก็มาสอบคน <laughs> ก็รู้สึกว่าประทับใจมาปีนี้ก็ได้มาจัดที่วัดก็ รู้สึกว่าการอะไรล่ะลงบำเพ็ญคุณบำเพ็ญธรรมตอนเย็นก็ ที่ศาลาก็คนเต็มบำเพ็ญคุณก็ คน รู้สึกว่าจะจะมีมากบำเพ็ญธรรมก็ ก็ตอนเย็นก็มีเยอะค่ะแต่ทีนี้ การลงฐานงานก็รู้สึกว่า ประทับใจพี่น้องทุกท่านก็ ต่างคนต่างเอาภาระดีมากค่ะ
พวกเราก็ฝึกฝนมานานฝึกฝนไปสอบที่บ้านลาดตั้งหลายปีแล้วเนาะแปดปีละเจ็ดปีปีนี้มาจัดที่งานเราประสบว่าประสบความสำเร็จนะพวกเราเข้าใจงานเนาะ
ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านสัมมณะแล้วก็ พี่น้องทุกคนค่ะที่ช่วยกันให้งานบรรลุไปได้ค่ะ
สาธุนะสาธุต่อไปโยมพิมพ์โยมพิมพ์ชัดรู้
กราบนมัสการท่านสมณะทุกรูปค่ะ เจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านค่ะ ก็คือเป็นครั้งแรกในชีวิตของหนูนะคะ เพราะว่ามามาอยู่ที่วัดก็คือปีแรก แล้วก็มาเจองานงานแบบว่าร่วมกลุ่ม มันรู้สึกว่ามันมีพลังมันมีความสุขเพราะว่า
เคยไปร่วมกลุ่มที่บ้านลาดไหมเคยไหม
เคยไปสองครั้งแต่
สองครั้งเลยรวมกลุ่มเขาไหม
รวมครั้งหนึ่งหรือสองครั้งมันยังไม่รู้ค่ะไม่รู้ว่าจะไปอะไรจะยังไง
อ่า ไม่รู้เนาะ ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้วค่ะ
อ่า
เพราะว่ามันดีค่ะดีกว่าถ้าอยู่บ้านลาดหนูอาจจะไม่ได้ไป
เออ
แต่ถ้าอยู่จัดอยู่สีมาของเรามันมันดีดีเหมือนกับเราจะได้มาร่วมกันออกจากภพแล้วก็มันเหมือนกับเราจะได้พัฒนาฐานงานต่างๆเพราะว่าถ้าไม่มีงานเราก็ไม่ได้ออกไปช่วยกันเพราะว่า
เออใช่ ใช่
เราต้องอยู่ฐานงานเรา
เออ
เพราะว่าเพราะว่าฐานงานเราก็มาก แต่เวลามีงานมันก็ต้องได้ออกจากภพไป ไปเห็นงานที่ต่างๆเหมือนกับของท่านฝนทำหนูไม่เคยไปสักที
เออ
ไปมันก็ดีแต่บาง
ไปรู้สึกยังไงบ้างไปที่สวนพระเด
มันรู้สึกว่ามันมีกำลังเพราะว่ามันมีมวลกลุ่มคนส่วนมากทำมัน มันได้งานแล้วก็ได้สุดได้ใจกันค่ะ
อ่าใช่
ได้ใจเพราะว่าต่างคนต่างรู้ ได้ทำช่วยกันมันมีความปิติยินดีเหมือนกับคนที่บางคนเราไม่เข้าใจเราไม่เห็นในการทำงานเวลาเราเห็นการทำงานของกันและกันบางคนทำมากทำน้อยมันก็รู้สึกว่ามันปลื้มปิติยินดีเพราะว่าต่างคนต่างวัยต่างอายุ แต่เสียดายจุดที่ว่าหนูไม่ได้ไปร่วมหลาย ฐานครบฐานเพราะว่าฐานของหนูก็คือกวดใบไม้มันเป็นครั้งแรกที่หนู ทำแล้วก็ให้ ให้หมู่กลุ่มไปช่วยมันมีพลังและงานมันออกมามากเพราะว่าหนูตั้งใจว่าเอาด้านนู้นมาถึงจุดนี้มันรู้สึกว่ามันผ่านเพราะว่า ถ้าเราเข้มแข็งแม่ฐานแข็งแกร่งแล้วก็ขยัน คนที่มาช่วยกันมันก็ขยันด้วย
เออใช่
แม่ฐานต้องเก่งต้องแข็งงานมันถึงจะผ่านถ้าแม่ฐาน แบบว่าช้าหรือยังไงหรือแล้วแต่แล้วงานมันก็ช้า มันต้องขึ้นอยู่กับแม่ฐาน เพราะว่า
ก็แม่ฐานบางคนอายุมากก็ได้ตามวัยเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะมันก็ตามวัยเราก็ต้องช่วยแต่มันมันรู้สึกดีถ้าเราทำอย่างนี้ทุกๆปีสีมาเราเจริญเจริญในด้านการพัฒนาไปด้านจิตวิญญาณด้านการงานการเศรษฐกิจทุกอย่างมันจะก้าวขึ้นค่ะ
ใช่
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย แต่ มันมันได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าเราจะพัฒนาเราเห็นสวนนู่นสวนนี้สวนต่างๆแล้วก็เอาไปพัฒนาสวนเรามันมีพลังหนูรู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยแต่ไม่รู้ ไม่หยุด
เหนื่อยแต่ไม่หยุดเนาะ
หยุดไม่หยุดเพราะว่าเวลาทำงานหนูหมดเร็วจริงๆทำไม่ทันเลยค่ะท่าน
พ่อเราสวนเยอะไง
สวนเยอะก็อีกมันเหนื่อยแต่ไม่หยุดมันเป็นยังไง
พ่อมีอิทธิบาทเนาะ
มันมีบารมีมันมีอิทธิบาท
อ่ามันมีใจ
แต่มัน ค่ะ
ทำด้วยใจไม่ได้จ้างนะ
ค่ะวันหนึ่งวันหนึ่งมันหมดไปเร็วจริงๆทำงานไม่ทันเลยแต่ก็คือมาปฏิบัติธรรมมันมีความยินดีลดละกิเลสแต่สำคัญก็คือเวลาหนูมาสอบหนูไม่รู้เรื่องค่ะท่าน
ไม่เป็นไร
ลดกิเลสเรารู้เราลดอย่างนั้นอย่างนี้ได้แต่สอบอ่าน ตีความหมายไม่ออกค่ะท่าน
ต้องฟังธรรมมากขึ้น
ค่ะหนูก็เลยว่าหรือปัญญาเราไม่มีเราโง่เพราะว่าเรากำลังมามันยังไม่เข้าใจค่ะ
โยมยังโยมยังมาใหม่ไง
ค่ะเนี่ยเข้าใจทั้งที่หนูก็ฟังธรรมตั้งใจฟัง หนูต้อง มาฟังพ่อครูฟังธรรมะทำธรรมะทุกวันทุกวันเพื่อให้มีปัญญาได้ตีตีธรรมะแตกเพื่อเอามาปฏิบัติ
ใช่ใช่
แต่ปฏิบัติหนูก็พอรู้แต่ด้านการการเขียนหรือการ การอ่านให้เข้าใจหนูยังไม่รู้เรื่องค่ะท่าน
ไม่เป็นไรศึกษาไปเนาะ
หรือ หรือบางครั้งหนูโง่ค่ะหนูยอมรับหนูโง่ <laughs> เพราะว่าพื้นฐานหนูส่วนมากหนูจะ
จบอะไรโยมจบอะไร
หนูก็จบธรรมดานี่แหละค่ะเพราะ
จบทำปปหกหรือปสี่
ค่ะป หกแต่เรียนกศนแต่หนูไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าหนูเอาการงาน
ปหก อ๋อทำแต่งาน
เพราะว่าครอบครัวพ่อแม่จน
อ๋อ
แต่พี่สาวเก่งมากได้แต่ที่หนึ่ง
อ๋อ
เขาจะบริหารแบบว่าเขาเอาทุกด้านแต่หนูจะเอาด้านการงานเพื่อสร้างครอบครัว
ทำงานเนาะ
ค่ะ ถ้าหนูจะพัฒนาด้าน ด้านสติปัญญาก็คือต้องมาอยู่อย่างนี้
ต้องมาโยมต้องมาเสริมตรงปัญญาเสริมเป็น
ค่ะ ด้านงานนี้หนูผ่านแล้วเพราะว่าหนูฝึกมาตั้งแต่เด็กแต่ด้านปัญญาด้านความรู้ด้านการเขียนการอ่านการอะไรหนูไม่ได้ค่ะท่าน
ใช่ อ่าไม่เป็นไรนะต่อไปก็จะได้เนาะ
หนูยอมรับหนูโง่จริงๆ
อ่าก็โมทนาเนาะโยมพิมพ์เนาะ
ค่ะแค่นี้แหละค่ะท่าน
อ่าทำเก่งแต่ว่าพูดก็เก่ง พูดก็เก่งนะพูดก็เก่งนะแต่ว่าความรู้ไม่เก่งแล้วต่อไปก็จะเก่ง คนที่เป็นชาวโสดแล้วก็เก่งอยู่เลยนะก็ปีนี้โยมพิมพ์ก็ได้ ได้ได้ใบไม้ไปประมาณสามตันใช่ไหมสามตันเนี่ยแต่ว่าเออคงจะผักพืชผักคงจะงอกงามอีกพอสมควรทีเดียวนะอ่ะต่อไปคนสุดท้ายนะเชิญโยมเข็มทองนะ เป็นบุคคลที่อ่าเขาเป็นประชาชนเราก็ได้นะที่ได้ อ่าได้เป็นคนที่ให้อ่า ให้เราได้เกิดสีมาโศกนะรู้สึกไงบ้างงานนี้เกิดขึ้นมาแล้วนะ
ดิฉันได้ไปที่สวนนะไปเห็นหมู่หมู่กลุ่มที่ทำงานอยู่โอ้ดิฉันประทับใจมากเลยเพราะไม่เคยเห็นหมู่กลุ่มที่จะทำงานร่วมกันอย่างนี้เพราะส่วนมากมันจะต่างคนต่างทำถ้ามันมีอะไรนะเนาะค่ะทีนี้ก็โอ้ยประทับใจจังเลยนี่มันสวนสวรรค์ดิฉันว่าอย่างนี้ค่ะ
สวนสวรรค์เลยเลย
การสวนสวรรค์เลยแหละค่ะถ้าเอา
จากเมื่อก่อนเป็นป่ามันเดี๋ยวนี้เป็นสวนสวรรค์เลยเลย
มันเป็นสวนสวรรค์แต่มันมีของหลายอย่างเราไม่ต้องซื้อหาเอาเอามากินมาอะไรสวนของเรามีเดี๋ยวนี้เก็บอันนี้อันนี้ก็ขึ้นใหม่เก็บอันนั้นก็ขึ้นใหม่อะไรเงี้ยดิฉันชอบสวนอยู่แล้วเป็นนิสัยเดิมๆ
อืม
ทีนี้ก็ประทับใจ
ขณะที่ในเมืองก็มีสวนใช่ไหม จำได้บ้านที่ในเมืองก็มีสวน
ในเมืองก็หลังบ้านมันก็ไม่มากเท่าไหร่อันนี้ตั้งสิบไร่สิบไร่แล้วมันมีทุกๆอย่างมีอะไรก็ปลูกมันก็เป็นลูกเร็วนะคะเอ๊ะทำไมมันเป็นเร็วเนาะเพราะว่าคนมีศีลคนมีศีลมาปลูกเขาจะไม่ให้เราอดอยาก จริงๆค่ะมันช่วยให้เราได้กินได้อยู่ได้นะคะถ้าเรามีศีลจริงอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดอะไรมากเดี๋ยวมันก็มาเราทำไว้เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวของเราเรามันก็มาเองเราเราให้เราก็ยิ่งได้อะไรเงี้ย
ยิ่งให้ไปยิ่งได้มานะ
ค่ะยิ่งให้ไปยิ่งได้มาโยมประทับใจอันนี้จริงๆค่ะเช่นเช่นอะไรนั้นเนี่ยบางทีเราไม่มีอะไรกินอ่ะเดี๋ยวคนนั้นเอามาให้เดี๋ยวคนนี้เอามาให้อะไรเงี้ยนะคะที่นี่ก็ไปเห็นแล้วก็โอ้อยู่ตั้งนานที่ก่อนจะไปนี่นะคะมีมีสารถีพาไปให้ให้โยมนั่งรถเข็นแล้วเอาเก้าอี้ขึ้นไปด้วยสารถีสองคนผู้ชาย
อืม
ผู้ชายแหละก็เปรียบเทียบอย่างนั้นเพราะเขามีจิตใจที่ดีไงคะท่านก็เหมือนกับพี่ เทวดาอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
เออเห็นเห็นแล้วประทับมันประทับใจไม่หายนะไม่ลืมถ้าไปเห็นสวนของใครนี่นะคะท่าน
อืม
มันเป็นนิสัยเดิมๆโยมก็ชอบงานไม่ได้ชอบไปแต่งตัวอยู่ในเมืองอยู่สบายไม่ชอบถ้าเราอยู่สบายเนี่ยนะฮะมันไม่พ้นทุกข์หรอกค่ะเราไปติดสบายแล้วไปเที่ยวโลกีอะไรเงี้ยโยมไม่เอาไม่เอาไม่ไปอยู่ในเมืองไปเลยไปอยู่เลยไม่เอาถ้าไปชั่วคราวอาจจะเอาบ้าง
อืม
ทีนี้ก็มามาได้มามามาได้สอบสอบไอ้วบบบเนี่ยค่ะก็สอบไอ้ความจริงน่ะภาษาก็ไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะจำไม่ได้โยมจะเอาแต่สภาวะสภาวะนี่นะถ้าเราสัมผัสอะไรให้รีบรู้ที่ใจของเราแล้วเราเกิดอะไรเกิดชอบหรือเกิดชังหรือไม่เอาอะไรหรือเกลียดอะไรเงี้ยโยมจะเอาแต่แค่นี้อันนี้แหละมันจะพาให้เราไปนิพพานถ้าเราไปติดไอ้โน่นติดนี่อยู่ไม่ได้ไปนิพพาน
อ่า เออ
ดิฉันว่าอย่าดิฉันรู้แต่ตรงนี้แล้วรู้ชัดด้วยเราละอะไรแล้วไม่ไม่มีไม่มีนึกคิดไม่มีอยากได้อยากเห็นอีกไม่เอาอีกไม่เอาอีกอยู่แต่งั้นแหละทีนี้โยมจะตรวจใจของโยมเองเออเราสอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมาเป็นหมู่เป็นกลุ่มทีนี้เราจะได้ว่ามีความรักมามีความรักความสามัคคีกันทีนี้โยมไม่ได้มาสอบหวังจะได้อะไรหรอกไม่เอา
ตกพ้นนะ ยากไหมขอสอบปีปีนี้ยากไหม
เพราะว่า ค่ะปีนี้เนี่ยค่ะ
ยากไหม
ความจริงถ้าให้โยมอ่านแล้วนึกคิดก่อนมันก็พอจะได้เพราะมันต้องใช้ความนึกคิดปัญญามันช้าปัญญามันไม่เร็วเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนโยม
พอได้อยู่นะ เคยเคยไปสอบที่บ้านลาดเคยใช่ไหม
เคยค่ะเคยไปสอบแล้วได้เข็ม
ได้เข็มมาแล้วใช่ไหม
ได้เข็มสอบได้เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ได้เข็มทองด้วยนี่
ได้เข็มทอง
เออ
ที่นี่โยมเอาไปคืนอีก
ชื่อว่าชื่อเข็มทองนะ
ชื่อเข็มทอง
เข็มทอง
ก็ไปบอกพ่อท่านนะว่าโยมที่เอาไปคืนเป็นคนแรกสีมานะคะ
รอไปคืนคนแรกนะ
โยม ค่ะโยมคิดว่าเอาเราอย่าไว้เลยเดี๋ยวมันหายเราไม่มีประโยชน์แล้วไปคืนพ่อท่าน
เออ เออ
พ่อท่านจะได้ทำประโยชน์โยมไปเลย
เออ
ไปที่นี่โยมก็บอกว่านะพ่อท่านฉันข้าวกำลังจะอิ่มแล้วแหละ พ่อท่านคะดิฉันเอาเข็มทองมาคือเข็มทองมาคือโยมมีเข็มเข็มทองแล้วไปว่างั้นนี่
เออเข็ม เข็มทองเรายิ่งกว่านะ
ความคิดความทองเรามีแล้วเพราะเหตุใดโยมไม่ได้ติดอบายมุขโยมพอมีศีลห้าแต่ยังไม่ครบหรอกแต่ก่อนแต่อบายมุขไม่มีมาเก่าค่ะนั่นก็คือเข็มเหมือนกัน
เออ เออ
คือเข็มเพราะไม่ไม่ติดมาเลยอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยให้ฟรี
คนที่ไม่ติดด้วยมุกยิ่งกว่ามีเข็มทองนั้นนะ
ค่ะ <laughs> ก็เนี่ยก็เลยมาเห็นหมู่กลุ่มก็จะมาขี่มาสอบมาอะไรเออดีนะถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ทุกครั้งทำอะไรมารวมกันนะนะ
เออ อาจจะมีปีหน้าก็ได้ด้วยไม่แน่เนาะ
ค่ะ ได้ไม่ได้โยมไม่ได้นึกคิดอันนั้นเพราะเรื่องได้หรือไม่เราเอาสภาวะปัจจุบัน
อ่า อ่าปั๊บ อ่า
ที่เราละอะไรแล้วตรวจดูเวลาฟังสมณะนะเราจะตรวจใจไปพร้อมเอ๊ะเรามีไหมยังเล่เราเป็นไหมยังงั้นอะไรอย่างนี้นะคะโยมไม่ค่อยจำที่ว่าภาษาดอกที่นี่ตั้งตั้งขนาดว่าปฏิบัติตามหลักจรณะสิบห้าโยมยังไม่รู้เลยหัวข้อจรณะสิบห้าโยมก็สังวรศีลครั้งแรกนะฮะสังวรศีลสำรวมอินทรีย์พอมาฟังฟังเอ้ามันหัวข้อคือจรณะสิบห้าทั้งที่ปฏิบัติอยู่นะไม่รู้
ได้ใช่
ไม่รู้หัวข้อหรอกแต่ว่าการปฏิบัติมันจะตรงเพราะว่าท่านว่าอะไรเนี่ยเราดูที่ว่าเอ๊ะเราเป็นตรงอย่างนั้นนะนั่นแหละของเราคือเราได้ถ้ายังไม่ได้ก็ก็ก็ไม่เข้าใจ
อ่าแค่นี้เนาะ
อะไรก็ขอแค่นี้เนาะค่ะ
หมดเวลาแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ประทับใจโยมเข็มทอง
ขอบพระคุณค่ะ
ที่มาสอบทั้งที่อายุก็มากแปดสิบกว่า ถือว่างานนี้ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะ ทุกคนคนเฒ่าคนแก่เด็กก็มีส่วนร่วมถือว่าเรามาทำงานอย่างเงี้ย มาสอบแบบเนี้ยเป็นการรวมพี่รวมน้องเป็นลักษณะสลายอัตตา สลายอัตตา เพราะธรรมดาคนจะมีอัตตามานะสวนกูสวนกูไม่ไม่มีใครมาช่วยไม่อะไรไม่ง้อแต่ตอนนี้เราก็มีพี่น้องไปช่วย ดึงออกจากภพมาพบกันถือว่าเป็นการสลายอัตตาทำงานเป็นทีมที่ว่าน่าเป็นสิ่งที่น่าประทับใจนะถือว่างานนี้ถือว่าเรามาสร้าง สร้างแดนโลกุตระธรรมนะ เพราะท่านบอกว่าท่านเกิดมาชาตินี้มาช่วยคนให้พ้นทุกข์ พ้นสุข คนช่วยคนพ้นทุกข์มีเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าช่วยคนให้พ้นสุขหายากนะการช่วยคนพ้นสุขคนที่ช่วยคนพ้นทุกข์และพ้นสุขด้วยเป็นลักษณะโลกุตธรรมเป็นลักษณะโลโลกุตธรรมเป็นแดนแดนสวรรค์สุดขอบฟ้าเป็นแดนอริยะนั่นเองนะนั้นพวกเราแต่คนอย่าติดสุขคนที่ติดสุขคนยังหลงอยู่ใน หลงว่าสุขสุขจริงๆก็คือนรกนั่นแหละ เราต้องพ้นจากนรกให้ได้นรก นรกคือสิ่งที่ทำให้เราร้อนเป้าหมายที่แท้จริงเราต้องพ้นสุขพ้นทุกข์เท่านั้นเองถึงจะพาเราเข้าสู่เส้นทางนิพพานได้นะสำหรับวันนี้ก็สรุปงานเพื่อฟ้าดิน ครั้งที่แปดก็จบลงเพียงแค่นี้เจริญธรรม